สวัสดีค่ะ วันนี้มีนิทานสอนใจสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยข้อคิดดีๆ นิทานที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับอีกาตัวหนึ่งที่อยากหนีจากเสียงร้องของตัวเอง แต่ว่ามันจะหนีได้จริงหรอ ไปฟังกันเลยค่ะ กับเรื่องตัวตนของอีกา ณ หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของผู้คน แต่ท่ามกลางความสุขนั้นยังมีเสียงหนึ่งที่คอยรบกวนทุกคนอยู่เสมอ เสียงร้องแหลมแหบของอีกาตัวหนึ่ง ที่ชอบส่งเสียงร้องก้องกังวานไปทั่วทุกครั้งที่มันเกาะอยู่บนกิ่งไม้ วันแล้ววันเล่า เสียงร้องนั้นทำให้ชาวบ้านเริ่มรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ บางคนปิดหูหนี บางคนบ่นด้วยความรำคาญ ชาวบ้านคนหนึ่งจึงเอ่ยขึ้นมาว่า เจ้านกอีกานี่ ทำไมเสียงมันถึงน่ารำคาญอย่างนี้นะ ถ้ามันย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ก็คงดี อีกาที่นั่งอยู่บนกิ่งไม้ได้ยินคำพูดเหล่านั้น มันก้มหน้าด้วยความเศร้าหมอง มันไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดเสียงธรรมชาติของมันเองจึงทำให้ผู้คนไม่พอใจ ความน้อยใจและความรู้สึกไม่เป็นที่ต้อนรับค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ จนในที่สุดอีกาก็ตัดสินใจว่า บางทีเราคงต้องย้ายไปหาที่อยู่ใหม่ ที่ที่ผู้คนจะยอมรับในเสียงของเราได้ อีกากวาดตามองหมู่บ้านที่มันคุ้นเคยเป็นครั้งสุดท้าย มันบอกลากิ่งไม้ บ้านเก่าๆ และท้องฟ้าที่เคยโอบอุ้มมันไว้เสมอ ในใจคิดเพียงว่าถ้าเปลี่ยนที่อยู่ปัญหาก็คงจะหมดไป มันกางปีกแล้วบินออกไปด้วยความมุ่งมั่น ระหว่างทางมันยังพยายามปลอบตัวเองว่า บางทีที่อื่นอาจมีผู้คนที่ชอบเสียงของเราก็ได้ ในขณะนั้นนกพิราบที่บินผ่านมาเห็นอีกาก็เลยร้องทัก เจ้าอีกา เจ้าจะบินไปที่ไหนหรอ อีกาตอบด้วยน้ำเสียงเศร้า เราจะไปหาที่อยู่ใหม่ ที่ที่ผู้คนไม่รำคาญเสียงของเรา นกพิราบนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเอียงคอถามอย่างช้าๆ แต่เจ้าแน่ใจหรอ ว่าเพียงแค่เปลี่ยนที่อยู่ ผู้คนที่นั่นจะชอบเสียงของเจ้าจริงๆ หรือว่าไม่ว่าเจ้าไปที่ไหน เสียงของเจ้าก็ยังคงเป็นเสียงเดิมอยู่ดี อีกาหยุดบินกลางอากาศ หัวใจสั่นไหวเหมือนถูกสะกิด มันตระหนักขึ้นมาทันทีว่า ไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหน เสียงของมันก็ยังเป็นเสียงเดิม การย้ายถิ่นฐานไม่ได้ช่วยเปลี่ยนสิ่งที่มันเป็น หากไม่ยอมรับข้อเท็จจริง ปัญหาก็จะติดตามไปทุกหนแห่ง และนี่คือตัวตนของอีกา นิทานที่สอนเราว่า หากเราไม่ยอมรับข้อบกพร่องของตนเอง ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ปัญหาก็จะตามเราไปเสมอ ถ้าชอบนิทานสอนใจเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟาง Fairy Tale แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ